แต่ทำไมหมูมันถึงขาด นั่นแสดงว่าเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการมันมีคนไป ทำอะไรหรือเปล่า แล้วหลายอย่างก็พยายามที่จะขึ้นราคาตามมา
ขึ้นราคาถึงสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบแบบมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
แล้วใครเป็นคนขึ้นใช่ไหมแล้วบอก
นั่นน่ะใครมันเป็นคนขึ้น
แล้วใครบอกว่าหมูขาด
แล้วการขายการขึ้นราคาเนี่ยคุณเห็นใจคนเลี้ยงหน่อยคุณเห็นใจคนซื้อกินหน่อยใช่ไหมอ่ะไม่ใช่คุณแค่กอบโกยกำไรเอารวยถ้าคนเดียว
อืม
หมูขึ้นแต่ที่ฟาร์มมันไม่ขึ้นหน้าฟาร์มยังของผมยังขายอยู่หกสิบบาทอยู่
เหรอ
คือหมูประกันราคาหกสิบ
อ่า
นายทุนก็ไม่คืนให้เขาก็ยังให้เราหกสิบมันไปแพงที่นายทุนก็ขึ้นอีกเท่านึงแล้วก็เขียงขึ้นอีกเท่านึง ถ้าหมูราคาถูกเขาก็ยังไม่จับแต่เวลาเนี่ยหมูมันขึ้นเยอะแล้วก็น่าจับ
อ่าหมูหมูขึ้นหมูเขียงขึ้นแต่หมูฟาร์มไม่ขึ้น
หมูฟาร์มไม่ขึ้นขึ้นแต่เขียงเขียงกับพ่อค้าคนกลางอ่ะ
เหรอ